วันนี้จะพามาทำน้ำจิ้มถั่วตัดกินกับเมี่ยงกุ้งเมี่ยงหอย แล้วก็เป็นเมี่ยงปลาหมึกนะคะ หรือว่าเราจะกินกับนึ่งปลาหรือเป็นปลาเผาก็อร่อยเหมือนกันนะคะ วันนี้ก็จะมีเครื่องก็จะมีถั่วตัดนะคะ แล้วก็จะมีกระเทียม มีรากผักชีประมาณ 3 ต้นนะคะ แล้วก็จะมีพริกขี้หนูสวน แล้วก็จะเป็นพริกจินดาเขียวแดงนะคะ อันนี้ก็จะหั่นไว้เรียบร้อยนะคะ เพราะว่ามันเม็ดใหญ่นะคะ แล้วเราก็จะมาเริ่มตำกันเลยจ้า
ใส่พริกใส่กระเทียมใส่รากผักชีลงไปนะคะ สูตรนี้เราจะไม่ใส่น้ำปลานะคะตำให้ละเอียดนะคะ แล้วเราก็จะมาใส่ในส่วนของถั่วตัดใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไปตำให้ละเอียดนะคะ แล้วเราก็จะมาปรุงรสด้วยผงชูรสนะคะ แล้วก็ใส่น้ำกระเทียมดองลงไป แล้วก็บีบมะนาวนะคะ ใส่เป็นเกลือแทนนะคะ แทนน้ำปลานะคะ แล้วเราก็จะได้รสชาติเปรี้ยวนำหวานตามนะคะโรยด้วยผักชีหอมๆนะคะ ก็จะได้น้ำจิ้มรสเด็ดอร่อยๆเลยจ้า